สวัสดีค่ะป้าน้อย
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับป้าน้อย
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
ป้าน้อยสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ คุณแม่น้อย
ค่
ครับ
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะมาติดตามเรื่องราวความฝันกับป้าน้อยอีกคือเก่าเนาะได้ยินว่าฝันอีกเนาะ
ป้าน้อย ฝันดีฝันดีครับ
ค่ะ
ฝันดี
ฝัน ฝันว่าจังได
ฝันเห็นเลขตัวแดงจึงคืงที่บ่
ค่ะแม่นค่ะ
แม่นอยู่ตอนนั้นฝันว่าผู้เฒ่าเพิ่นเอาเอาเลขมาให้เลขเพิ่นเลขตัวเดียวมันนี่หาหยังใส่น้อว่า
ครับถูก อัน พูดเดี๋ยวเดี๋ยวครับป้าน้อย
ว่า
ผู้เฒ่าเอาเลขมาให้
ค่ะผู้เฒ่าผู้ชายเพิ่นเอาเลขมาให้เพิ่นถือจังซี่มาเป็นเลขเก้าตัวเดียวไม่ให้ตัวใดแล้วก็ให้ตัวเดียวสิตัวแดงจึงๆอยู่สิ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
หาหยังล่ะใส่ก็เลยว่านะโอ้นำมื้อนั้นล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
อืมนั่นล่ะจักสิเอาใส่ใส่ก็เลยว่าเอาศูนย์ใส่ไว้เนาะเว้ากัน
เป็นเก้าศูนย์เนาะ
เป็นหยังต้องเอาศูนย์ใส่แม่
ก็มันบ่มีหยังเลยนี่ก็คือมันศูนย์ก็คิด
โอ้ หายสาบสูญ
อ๋
ว่า
เลย
อ
แม่น
ครับ
ก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะ
ครับผม
ผู้เฒ่าฮู้จักกันบ่ครับบัดนี้
บ่บ่ค่ะบ่เคยเห็น
ครับ
เพิ่นตอมๆบ่จักไปกะเฒ่ามาหานั่นนะ
อืม
เอาให้ตัวเดียวเลย
เพิ่นให้
เก้า
ใจวันที่นะ
เลขเก้าตัวเดียวเลย ถามว่าจั่งใดจั่งบ่ให้ตัวอื่นนั่นโอ้ยอยู่นำบ่นั่นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นก็เว้าเท่านี้ล่ะ
อืม อืมคุณแม่ก็เลยเอาศูนย์ใส่เป็นเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
แม่น บัดนี้ก็ใช่บัดนี้เจ้าของก็อายุหกสิบปีก็เลยเอาเลขหกใส่ดอกมักตามโต้น่ะนะก็เลยว่าเก้าหกศูนย์ว่า
โอ้
เก้าหกศูนย์เนาะครับเนาะให้เอาเลขเก้าเลข
โอ้หก เออหกศูนย์เนาะ
อืมครับผม
หกเก้าศูนย์เนาะที่เว้า
ค่ะหกเก้า
หก
แม่นตรง
ศูนย์
หกเก้าศูนย์แม่นบ่แม่
เลยแบบนี้ ค่ะแม่น
อืมให้เอาเลขหกใส่หลักร้อย
ค่ะ
ครับ
จะว่าจั่งซั้น
อืม ครับจั่งไหนอีกแม่
ก็บ่ว่าจั่งซั้นล่ะบัดนี้ก็ได้ยินกับโก้มันฮ้องเนาะมื้อตอนนี้บ่ได้ฝันมันคือคือฝันฝันเท่านั้น
ครับ
ได้ยินกับโก้มันฮ้องกับมันก็บอกว่า คือจั่งฟังว่าเจ็ดเก้าบอกว่าเจ็ดเก้าเก้าเพิ่นว่าบัดนี้ฟังไปอีกคือจั่งว่าแปดเก้าเก้าว่านะก็เลยว่าอย่าปากเท่านั้นเพิ่นว่านั่นนั่นนั่นเพิ่นว่า
เจ็ดเก้า
เก้า เก้าเจ็ดเพิ่นว่าพ่อใหญ่นั่นว่าเออบอกว่าอย่าปากอย่าปากก็ได้ยินว่าเก้าเก้าแล้วบัดนี้ลงท้ายนั่นนะ
อัน
อืม
คุณแม่ครับกับกู้อยู่ไสครับห้องบอกเลขนี่
อยู่เรือนนี่ล่ะค่ะ
อยู่บ้านเจ้าของเลย
แม่นอยู่บ้านเจ้าของ
อืมครับ
คืนคืนแรกมันว่าห้องนั้นห้องนั้นแปดเทื่อสองคืนเนาะคืนละแปดเทื่อก็นับมานะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เออกับโตเพิ่นก็ว่าเก้านับเพิ่นก็ได้แปดอยู่บัดมารุ่นมาเพิ่นเพิ่นบ่ฮ้องเป็นอีกเลยเลยเพิ่นบอกเป็นเลขเลยติเจ้าของก็ว่าโอ้ยหูบ่ดีเว้าคักๆแน่นะว่าเทิงพ่อใหญ่นี่ก็ว่าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าแน่เนาะ
เออเพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
กับกู้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะครับคุณห้อง
บอกว่าอย่า บอกว่าอย่าปากอย่าปากว่าซั่นได้ก็ยังหูฟังมันคือจั่งว่าแปดเก้าเก้าน่ะนะเออ้นี่ล่ะได้ยินจั่งซี้ล่ะ
โอ แปดเก้าเก้า
ครับ
แปดเก้าเก้า
เออได้ยินว่าจั่งซี้ล่ะแต่เพิ่นว่า เพิ่นนั่นเพิ่นว่าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเพิ่นว่านะเพิ่นได้ยินนั่นแต่ย่า
ครับ
อืม
ได้ยินเป็นจังซั่นน่ะนะ
อืมแปดเก้าเก้า
แต่ตอนนี้ก็ จักหูหูก็บ่ดีแน่นอนก็
ครับ
อย่าไปเชื่อหลาย
ค่ะ
แนวทางเนาะครับ
<laughs>
แม่นค่ะ
เอฟ ซี เนาะครับคุณป้าน้อย
เพื่อเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นมักเพราะว่าเฮาก็ได้ยินเพิ่นฮ้องจังซั่นนี้เนาะแม่เนาะ
ครับ แปดสอง
แม่นค่ะ
เฮาก็เว้าสู่ฟัง
สิบหกได้ครับ
ค่ะ
อันกับผู้ห้องเที่ยวแรกแปดเทื่อแล้วก็มาห้องอีก
ค่ะแปดเทื่อสองคืนนะแปดเทื่อทั้งสองคืน
อืม สมมุติแม่นหนึ่งหกมาซะบ่ล่ะครับพ่อเทือง
อ้าวคันเอฟ
โอ
ซี เพิ่นมั้กให้เพิ่นแปลเอาเอง
ก็บ่แน่แล้วเนาะเออ
ให้เพิ่นแปลเอาเองเนาะครับเนาะ
อืม
ค่ะ
ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับป้าน้อยของเฮาครับ เอฟ ซี
คุณแม่น้อย
ครับผม
เนาะ
อืม
เบิดแล้วบ่แม่บัดนี้ความฝัน
ก็เบิดตัวก็ฝันว่าอันนั่นล่ะคืนแรกน่ะฝันว่าเขากระด้งมาให้สองใบ
อืมค่ะ
โอ้ยข่อยคือถูกแท้ป้าว่าข่อยว่าสิซื้อเลขอันสิบห้าวะนะโอ้ยจะซื้อสิบห้าต่อซื้อหาหนึ่งสาเพิ่นว่าแต่ขอก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ใบหนึ่งหาหนึ่ง
โอ
อ๋อหาหนึ่ง้
ค่ะ
ครับ
นั่นล่ะเพิ่นว่าก็เลยก็บ่ฮู้คือกันล่ะนะเพิ่นว่า
อืม
ฝันหลายคืนเนาะค่ะเนาะ
เนาะแต่ของฝัน บ่ตอนนี้ฝันคืนแรกคืนที่
อืม
อ๋อ
สองแล้วฝันว่าอันผู้เฒ่าเอาอันนี้มาให้อันนี้
ค่ะ
กระโปรงมันกับห้องกระโปรงห้องคืนแรกน่ะสองสองคืนติดต่อกันน่ะห้องแปดเทื่อบัดเทื่อที่สามคืนมื้อนั้นวันพระเนาะก็บอกว่าโอ้ยบอกไปโตมันเป็นหยังว่าใส่แป้อยู่หันก็เลยว่าน่ะ
อืม
ค่ะ
เพิ่นก็ห้องแล้วเพิ่นห้องที่แม่นเจ็ดเทื่อนี่ล่ะที่เว้าอันนั้นน่ะที่ห้องน่ะได้ยินแต่ว่าเก้าแปดเก้าแปดจังซี่นะบัดพ่อใหญ่นี่เว้ากันเลยว่าแปดเก้าเก้าเพิ่นเลยว่าน่ะนะ
ครับ
พ่อใหญ่นี่ก็ว่าโอ้บ่ได้ยินแต่เจ็ดแปดโอ้เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าแล้วก็ว่านะ
ครับ
ก็พูดแล้วก็ได้ยินจังซี่ก็ว่านะเขาบอกว่าจะปากสับสนไปหลายเขาฟังอยู่ว่าเพิ่นนั่นล่ะอืมนี่นะ
อืม
ถ้าพ่อนั่นได้ยินเป็นมันฮ้องเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าแต่ว่าคุณแม่นี่ฮ้องได้ยินว่ามันฮ้องเป็นแปดเก้าเก้าแปดเก้าจังซี่บ่ครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะแม่นจังซี่ล่ะ
อืม
บ้านเลขที่ตัวไหนครับคุณแม่
สองเจ็ดสองค่ะ
สองเจ็ดสองครับปัญหาห้องอยู่ในบ้านคำพูดมาบ้านเลขที่ก็ได้เนาะครับพอเรื่อง
อืม
ครับสองเจ็ดสอง
ครับ
ครับวันหกสองสิมาเจ็ดสองก็ได้นะครับ
แม่นบ่จักแล้ว
<laughs> นะครับ เอฟ ซี พอเรื่องครับ
เอามีหยังถามแม่เราอีกอยู่บ่
ครับผมบ่มีแล้วครับบ่มีแล้ว
บ่มีนะคะกับฝันกับฝันตอนนี้ล่ะ
ครับก็ตามนี้แหละครับ
ก็ฝันเท่านั้นเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็น่าสนใจได้ผีผู้เฒ่าเอาตัวเลขมาให้เลขเก้าตัวเดียวโครนี่
ครับ แดงจึงคืง
อืมตัวเหลืองจึ้งคืง
อันนี้ก็ว่า ผู้เฒ่าก็หนึ่งบ่แปลไปอีกได้บัดนี้
ครับผมผู้เฒ่าก็น้ำหนึ่งบ่ครับ
<laughs> แม่นตัวผู้เฒ่ากับคนเดียวนั่น
อืม
เลขในนี่มีทั้งหกเก้าศูนย์เจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าสองเจ็ดสองสองเจ็ดสองนี่เป็นบ้านเลขที่เนาะแม่เนาะ
หนึ่ง ค่ะแม่
เก้าเจ็ดนี่เฒ่าพ่อเพิ่นอยู่นำเพิ่นได้ยินว่ากับโกห้อง
ครับ
แต่ว่าแม่น่ะได้ยินว่าเป็นห้องเป็นแปดเก้าหรือว่าแปดเก้าเก้าแม่นบ่
ค่ะแม่
ครับผม
ครับผม
จ้ะ
เลขในนี่นี่แม่มักชุดใดหลายกว่าหมู่
มักกอบ
ครับ
มักอัน เก้าเจ็ดมันก็มัก อันสิบห้าเนี่ยก็ อันหาหนึ่งเนี่ยก็มัก
ครับ
เนี่ยละมักสองโต้เนี่ย
มักสองชุดนี่
ค่ะ
บัดห้าตัวหก
อันต้นนั้นก็มักอยู่
หกเก้าศูนย์บ่มักบ่
มักอยู่ค่ะ
อืม
แต่บ่มักสามโต้แล้ว
แม่มักสองตัว
แม่น
มักแค่สองตัว
อืมอ่าเนาะครับผมเนาะ
สองโต้กับเก้ากับหกกับเลขตัวเดียวกัน แต่ว่าออกมามันก็บ่ตัวเดียวกันมันคนละโต้นะ
ครับผม
ครับ
ครับ
อาจจะเป็นหกศูนย์เก้าศูนย์
เอาให้คุณแม่เพิ่นถือให้นะครับ
เป็นหกศูนย์เก้าศูนย์จังซี่นะเพราะว่ามัน
ครับผม
ออกมากับโต้ไผโต้มันคือว่า
เอาตัวไปตัวมันอ่ะ
ออกมาตัวไปตัวมัน โอ้
ตัว
บ่
ยคือว่า
ไปตัวมัน
ค่ะเลขเลข
แนวนั้นครับคุณแม่
ก็บ่ว่ากันล่ะครับ
เลขเก้ากับเลขหกค่ะเลขเก้ากับเลขหก
กะเบิ่งเอาเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันมีแต่ความฝันความจริงครับท่านผู้ชมไผมัก
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของป้าน้อยค่ะท่านผู้ชมเก้าศูนย์หกเก้าศูนย์แปดเก้าเก้าเก้าเจ็ดห้าหนึ่งบ้านเลขที่สองเจ็ดสองค่ะท่านผู้ชม แต่คุณป้าน้อยนั้นมัก เก้าเจ็ดกับห้าหนึ่งค่ะท่านผู้ชมเก้าเจ็ดห้าหนึ่งเนาะค่ะเนาะขอให้มิโชคมิลาภกับคุณป้าน้อย ประจำงวดที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดค่ะและอย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ทาปากสามเทือทาคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดละครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ